เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ ใบเตย สุธีวัน ต้องนอนคุกต่อหลังญาติได้ยื่นเงินสดจำนวน 5 ล้านบาท ประกันปล่อยตัวชั่วคราวแต่ศาลอาญาไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราว เนื่องจากเห็นว่ามีการกระทำเป็นขบวนการ มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก หากปล่อยชั่วคราวเกรงจะหลบหนีขณะที่ ดีเจแมน วืดประกันตัวรอบสอง แม่ยื่นโฉนดเช็คขอปล่อยตัวศาลยกคำร้องและก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ดีเจแมนใบเตย สุธีวัน เจอกันในรอบ2 เดือนหลังต้องโทษดูซูบผอมและคล้ำขึ้นทั้งคู่โดยวันนี้ ดีเจแมนใบเตย สุธีวัน ก็ได้เจอกันในรอบ2 เดือนหลังต้องโทษคดีแชร์ลูกโซ่ฟอเร็กซ์ 3D ซึ่งสังเกตว่าดูซูบผอมและคล้ำขึ้นทั้งคู่ตอนเดินเข้าห้องพิจารณาคดีทางด้าน ใบเตย สุธีวัน ก็ได้ร้องไห้ขณะที่สามีโอบกอดให้กำลังใจภรรยา และล่าสุดเห็นแล้วบีบหัวใจ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าคนไหว้ทั้งสองแม่แทน ใบเตย สุธีวัน ดีเจแมน ในวันแม่หลังทั้งคู่อยู่ในเรือนจำ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือน้องชายใบเตยนั่นเอง โดย ลุคน้องชายใบเตยก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ปีนี้เป็นตัวแทนพี่ๆทั้งสองกอดและบอกรักแม่ของเราทั้งคู่นะครับ @bitoeyer สยาม @dj_man9999 ขอบคุณที่ไอและทีม @OctoberFlowerOfficial มากๆที่คิดถึงกันตลอดนะครับ พวงมาลัยร้านที่ไอสวยมากที่สุดเลย ขอให้แม่ๆของทุกๆคนมีความสุขในวันแม่ปีนี้และตลอดไปครับ